มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นะคะ เป็น วันที่นะคะหลายๆคนหลายๆราศีต้องระวังค่ะ นั่นคือ ยี่สิบหก พฤษภานะคะ จะมีราหู ซ้อนราหู คำว่าราหูเป็นอย่างไร ราหูมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ซึ่งหลายคนก็มีความเชื่อ มีความศรัทธาอยู่แล้วนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบกหามนะคะ คนที่นะคะ ควรระวังหรือว่าราศีไหนต้องระวังนะคะ ก็จะมีเดี๋ยวบอกให้ตอนหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ เริ่มต้นพรุ่งนี้นะ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกสี่ นะคะ มีราหู ซ้อนราหูหรือว่าพระจันทร์ พระจันทร์ที่มีดวงสีแดงนะคะ สีแดงหมายถึงว่านะคะ ความ รุ่มร้อนหรือ จะมีเหตุเพศภัยต่างๆนานา ก็มันมาเกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงกันนะคะ กับ คนเกิดนะคะ อย่างน้อยสองราศีนี้นะคะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภ สิบห้าถึง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ควรระวังอย่างมาก แล้วก็อีกหนึ่งราศีค่ะ ควรระวังนะคะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกจะมีวันที่สิบหกนะคะ พฤษภา นะคะ แล้วก็ สิบห้า ธันวานะคะ สองราศีนี้อาการหนักค่ะ อาการหนักอย่างไรนะคะ ถ้าคุณคิดจะไปทำธุรกิจอะไรบางอย่างอย่าเพิ่ง ให้หยุดให้นิ่งไว้ก่อนนะคะ จะดีมาก หรือว่าคุณมี แพลนที่จะไปเที่ยวปีนเขาลงทะเล ขอบอกว่าหยุดชะงักไว้ก่อนค่ะ จะมีเหตุเพศภัยอันตรายนะคะ ที่คุณคาดไม่ถึง ไม่ว่าการทำธุรกิจต่างๆนะคะ ต้องหยุดไว้ก่อน นะคะ อย่าเพิ่งทำนะคะ เพราะว่าทำแล้วไม่เกิดผล เพราะทำแล้วจะมีอุปสรรคและปัญหานะคะ เดี๋ยวมี วิธีแก้ให้ด้วยนะคะ ก็นะคะอย่าลืมนะคะถ้าใครที่นะคะสองราศีเน้นสองราศีนี้ค่ะ ซึ่งราหูเข้าหมายถึงว่าดวงชะตาจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ดีนะคะ พระจันทร์สีเลือดหรือว่าพระจันทร์กินเลือดนะคะ เข้ามาหน้าครัวพอสมควรเลยค่ะ ใครที่นะคะ ที่มีวางแผนจะปีนเขาเล่นสเก็ตหรือว่า ลงทุนหรือว่าการเดินทางนะคะขอหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปไหน ให้อยู่กับบ้านนะคะเดี๋ยวจะมีวิธีแก้ให้ด้วยนะคะ วิธีแก้สำหรับสองราศีนี้เลยทีเดียวค่ะ วิธีแก้ก็คือ ถ้าคุณเชื่อนะคะคุณไปหาอัญมณี ที่มีความมันแววนะคะถ้าคุณเอามาแฝนคอหรือว่ากำไรมือนะคะ สิ่งไม่ดีก็จะเด้งกลับหรือว่าจะตีกลับนี่เองเพราะ ความมันแววของ ของอัญมณีหรือว่าหยกหรือว่า อะไรก็ตามที่คุณมีเอาแบบง่ายๆเลยค่ะ เอาแบบง่ายๆเลยที่มีความมันแววหรือว่ามีสะท้อนแสงนะคะเขาจะนะคะ เด้งกลับหรือว่าตีกลับนี่เองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะในการ ที่นะคะ ป้องกันหรือว่าแก้ไขเฉพาะต้นเฉพาะหน้านะคะ หาไว้เลยค่ะคุณมีพระองค์พระที่เลี่ยมด้วย กระจกมันแววก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าคุณมีที่ใส่กรอบนะคะ คล้ายๆกับนะคะกระจกหรือว่ากระจกใสนะคะก็จะมีความมันแววอยู่ในตัวอยู่แล้ว ในกรอบ ที่สำคัญค่ะรีบหารีบจัดรีบเตรียมไว้ได้เลยค่ะ จากหนักก็จะเป็นเบาค่ะ เห็นไหมคะว่า ในศาสตร์นะคะเกี่ยวกับราหู ซ้อนราหู ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยค่ะขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยค่ะ โอเคไหมคะโอเคไหมคะถ้าคุณรู้ว่าคุณเกิดตรงกับวันอาทิตย์ วันจันทร์วันพุธด้วยรีบเลยค่ะ รีบหาไว้เพื่อป้องกัน จากหนักให้กลายเป็นเบานี่เองนะคะ โอเคไหมคะหลายคนนะคะก็นะคะ เกี่ยวกับราหูนะคะใครมาดูย้อนหลังนะคะก็มีลักษณะแบบนี้นะคะ องค์เล็ก นะคะอย่าพึ่งนะคะไปขอพร อย่าพึ่งนะคะรับพลังแสงจันทร์นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะ พฤษภานะคะ อย่าเพิ่งไปรับแสงจันทร์ อย่าเพิ่งไปเซ่นไหว้ราหู อย่าเพิ่งไปขอพรราหูนะคะ เพราะว่าทำแล้วไม่เกิดผลไม่เกิดประโยชน์ อยู่นิ่งๆค่ะ จะดีที่สุดค่ะ โอเคไหมคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ Good day, good luck to you นะคะ Goodbye ค่ะ